สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูอินเวอร์เตอร์ที่ผมประกอบลงตู้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave นะครับ Switching นะครับ ขนาด 3,000 วัตต์ peak นะครับ ต่อเนื่องอยู่ประมาณ 1,500 วัตต์นะครับ ก็ด้านหน้าก็จะมีมิเตอร์นะครับ บอกแอมป์โวลต์แล้วก็วัตต์นะครับของ AC นะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ด้านข้างก็จะมีพัดลมดูดอากาศนะครับ ลมเป่าแล้วก็ดูดนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กนะครับ output นะครับ AC นะครับ2ตัวให้ ด้านหลังก็จะมีด้านอันนี้ตัวแบตเตอรี่นะครับ ฝั่งบวกนะครับ นี่แบตเตอรี่ฝั่งลบนะครับ นี่ต่อแผงนะครับ แผงบวกนะครับ นี่ลบ ก็สเปคก็ต่อได้ไม่เกิน2แผงนะครับ2หรือ3แผงนะครับ2แผงกำลังดีนะครับ ใช้ charger 30 แอมป์นะครับพร้อมมาดูข้างในนะครับ อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับ Pure Sine Wave นะครับ ขนาด 3,000 วัตต์นะครับ ต่อเนื่อง 1,500 วัตต์นะครับ เป็นแบบ switching นะครับ ตัวเบาๆนะครับ ก็จะมีพัดลมดูดอากาศตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป่าตัวหนึ่งนะครับ พัดลมเป่าใช้แบบเทอร์โบนะครับงั้นไม่ไหวนะครับ พอเราติดพัดลมเทอร์โบนะครับ เราก็จะไม่ใช้พัดลมจาก จะไม่ใช้ไฟเลี้ยงจากบอร์ดนะครับ เราก็จะใช้ switching จ่ายให้มันนะครับพอมันเดี๋ยวมันไม่ไหวนะครับ ก็เลยเอาจุดต่อพัดลมนะครับ มาเปิดปิดรีเลย์นะครับ มาสั่งเปิดปิดรีเลย์ให้ switching นะครับ อันนี้ก็เป็น charger 30 แอมป์นะครับ เป็น PWM นะครับ ตอนนี้ตั้งชาร์จไฟไว้ที่ 28.6 นะครับ เป็นชาร์จแบตลิเธียมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ AC นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ตัดแผงนะครับ ตัดแผงนะครับ ก็จะลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับตอนนี้ไฟอยู่ที่227นะครับ สังเกตพัดลมได้ยินเสียงพัดลมนะครับ เพราะอากาศมันร้อนนะครับ พัดลมจะทำงานเมื่อมีอุณหภูมินะครับ พออุณหภูมิลงตัวมันก็จะตัดเองนะครับ แต่พัดลมรอบมันจัดนะครับ มันอาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดไฟจากแผงนะครับ ว่าตอนนี้มันมาเท่าไหร่นะครับ วัดไฟจากแผงมา 12.8 แอมป์นะครับ 12.8 12.9 แอมป์นะครับ ใช้แผง 320 นะครับ แผงหนึ่งกับแผง 250 แผงหนึ่งขนานกันนะครับ แบตเตอรี่ก็ 40 แอมป์นะครับ 24 โวลต์นะครับ 8 ก้อนนะครับ อันนี้ก็คือเอาไปชาร์จนะครับ 12.9 นะครับ อันนี้คือแอมป์ชาร์จนะครับ เราวัดจากขั้วแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้จะลอง กดสว่านให้ดูนะครับ ว่ามันจะกิน กระแสเท่าไหร่นะครับ พอตอนนี้กระแสชาร์จมา 12 แอมป์นะครับ จะลองกดเบาๆก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือ 4 แอมป์นะครับ ก็คือ แอมป์เอาไปชาร์จนะครับ จากเราไม่ได้กดนะครับ เหลือ 12 นะครับ พอเรากดจะเหลือ 4 แอมป์นะครับ ก็คือมันดึงไฟจากแผงไปใช้ก่อนนะครับ โดยที่ไม่ได้ดึงแบตเตอรี่นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าดึงแบตเตอรี่มันจะขึ้นลบนะครับ ถ้าเรากดกระชากนะครับ มันจะขึ้นลบนะครับ เนี่ย ถ้าไม่ขึ้นลบนะครับ ก็แสดงว่ามันดึงไฟจากแผงไปใช้งานก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดแผงจ่ายไม่ไหวนะครับ มันก็เลยจะดึงแบตไปนะครับ ตอนนี้เรากดเบาๆนะครับ มันก็ยังดันแบตเข้ามาอยู่ 7-8 แอมป์นะครับ อันนี้คือดันแบตนะครับ จากที่เหลือจากการใช้งานสว่านนะครับ ก็คือเอามาดันแบตนะครับ เนี่ย ก็ยังเอามาดันแบตอยู่ 4 แอมป์นะครับ 4.5 แอมป์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะดึงไฟจากแผงไปใช้งานก่อนนะครับ ถ้าเกิดแผงจ่ายไม่ไหว มันก็จะดึงแบตนะครับ นี่ก็คือข้อดีนะครับ หรือมันเป็นเรื่องปกติของมันก็ไม่รู้นะครับ เพราะเห็น บางท่านเอาไปจุดขายนะครับ ก็ สังเกตพัดลมไม่มีเสียงนะครับ ตอนนี้พัดลมไม่ทำงานนะครับ ก็คือไม่มีอุณหภูมินะครับ ทีนี้จะโหลดหนักให้ดูนะครับ โหลดเต็มพิกัดนะครับ 100% นะครับ ก็คือ กาต้มน้ำนะครับ 1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์นะครับ ก็คือนี่เต็มพิกัด 100% นะครับ ของ โหลดต่อเนื่องนะครับ ถึงจะเป็น 3,000 วัตต์กระชากนะครับ เพราะกระชากได้ 3,000 นะครับ แต่ต่อเนื่องไม่เกิน 1,500 นะครับ ถ้าเรา ต่อเนื่อง 1,500 ก็คือพวกกาต้มน้ำพวกหม้อหุงข้าวนะครับนี่ก็คือเป็นการต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่เกินนะครับเพราะ อันนี้ก็คือ 100% นะครับถ้าเราใช้งานจริงไม่ให้เกิน 100% นะครับก็อยู่ประมาณ 70-80% นะครับกำลังดีนะครับอินเวอร์เตอร์เราจะได้อายุยืนนะครับ อันนี้เปิดติดแล้วนะครับมาดู กินไฟนะครับ กินไป 1.43 กิโลวัตต์นะครับ 1.43 kW นะครับ 6.6 แอมป์นะครับ สังเกตพัดลมทำงานแล้วนะครับ มีเสียงพัดลมแล้วนะครับ ข้อดีของแบตลิเธียมนะครับแอมป์จะไม่ตกเลยนะครับไอ้โวลต์จะไม่ตกเลยนะครับ ขนาดโหลด 1,400 วัตต์นะครับก็ยังเหลือ 24 แอมป์นะครับ เอ้ยขออภัยเหลือ 24 โวลต์นะครับ ก็จะมาวัดนะครับ มันกินไปเท่าไหร่แล้วนะครับกินแอมป์กี่แอมป์นะครับ ดึงแอมป์จากแบตนะครับลบก็คือดึงนะครับดึง 56 แอมป์นะครับแล้วก็เอาไปบวกกับ 12 13 แอมป์เมื่อกี้นะครับก็เกือบ70นะครับ60กว่าแอมป์นะครับ ก็แบตเตอรี่ 40 แอมป์นะครับดึงไป 50 กว่าแอมป์นะครับ ดึงไป 56 แอมป์นะครับตอนนี้ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ศูนย์แล้วนะครับ ก็คือตัดแล้วนะครับ แต่พัดลมยังทำงานอยู่นะครับเพราะ อุณหภูมิยังมีอยู่นะครับ อุณหภูมิเครื่องยังมีอยู่นะครับพออุณหภูมิเครื่องเย็นปุ๊บ พัดลมก็จะตัดทำงานนะครับ ข้อดีของพัดลมรอบจัดนะครับก็คือระบายได้เร็วนะครับ ใช้พัดลมรอบจัดเป่านะครับ พัดลมรอบธรรมดา ดูดออกนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ทดสอบแค่นี้นะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ 1,500 วัตต์นะครับ peak ได้ 3,000 วัตต์นะครับเราก็ใช้งานประมาณ ไม่เกิน 80% นะครับ ของใช้งานต่อเนื่องนะครับ